สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนวันพฤหัส คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่เพื่อทำนายดวงชะตาชาววันพฤหัสตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง ตุลาคมนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดเลยก็ได้นะคะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งไม่ดีก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะสำหรับท่านที่ฟังคลิปสั้นก็ขอให้ไปฟังคลิปเต็มด้วยนะคะ จะได้รู้แนวทางว่าไพ่แนะนำอยากบอกอยากเตือนสิ่งใดนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ จากหน้าไพ่ที่ครูเห็นนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีความขัดแย้งทางจิตใจนะคะ หรือขัดแย้งกับคนใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีบางคนนะคะที่บางประเด็นบางคำพูดเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณนะคะ บางท่านเนี่ยถึงกับอยากเดินออกจากสิ่งที่เป็นอยู่สภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ หรือการงานที่เป็นอยู่เลยนะคะ บางคนเนี่ยอยากจะเลิก อยากจะหยุด อยากจะพักนะคะ ก็มีความเครียด มีความขัดแย้งในด้านการงานนะคะ สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ย การงานของคุณเนี่ยก็ยังคงมีรายได้เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ มีการประชุมการค้าการขายเสนอขายสินค้าใดๆเนี่ย ก็ยังมีรายได้เข้ามาค่ะ ยังไม่ถึงกับหยุดชะงักไป แต่บางท่านเนี่ยมีโอกาสนะคะที่คนจะมาเสนออ่าโอกาสใหม่ๆให้คุณนะคะในด้านการงานเนี่ย เนื่องจากคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถนะคะในการทำงาน ไม่ค่อนข้างหรอกค่ะ ถือว่ามีความสามารถเลยแหละในการทำงานเนาะ มี inspiration มีความสามารถในการบริหารการงานต่างๆได้เป็นอย่างดี แม้แต่คนค้าคนขายคุณก็มีไอเดีย มีโอกาสในการที่จะสร้างงานขยายกิจการได้นะคะ ก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาเสนอโอกาสดีๆ ซึ่งตอนนี้คุณเองก็ลังเล จากที่เก่าก็อยากจะจบ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไปใหม่ที่ใหม่เนี่ยจะดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งครูขอบอกว่าในช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เซนส์ของคุณเนี่ยจะช่วยเหลือให้คุณตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะ ดวงดวงนี้นะคะ เมื่อคุณดูสถานการณ์แล้วที่เก่ามันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ มันไม่ดีขึ้น คุณจะตัดสินใจได้เองค่ะว่าคุณจะทำอย่างไรจะอยู่หรือจะไปนะคะในช่วงนี้ แล้วก็บางท่านเนี่ยจากที่ครูเห็นนะคะ การเงินที่ว่าได้เรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะมีจ่ายไปเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนก็คือมีโอกาสที่คุณจะต้องจ่ายเงินนอกแผนนอกแพลน ซึ่งคุณไม่ได้วางไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะต้องจ่ายไปเพื่อแก้ปัญหานั้นให้จบลง จ่ายไปเถอะค่ะ เพื่อให้ปัญหามันเคลียร์มันจบลง เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ คุณเป็นคนมีความสามารถมีโอกาสหาได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าต้องการย้ายงานเปลี่ยนงาน ปรับวิทยาฐานะ แข่งประมูลงานใดๆนะคะ ช่วงนี้คุณทำได้ค่ะ นะคะ มีพลังของคนกล้าแข็งขยันนะคะ มี inspiration ในการทำงานดีค่ะ นะคะ เงินเนี่ยยังคงได้ไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เหลือเก็บนะคะ แต่ก็ถือว่ายังไม่ถึงกับติดขัดหรือขัดสนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนก็คือ บางท่าน ถ้ามีโรคประจำตัวนะคะ ก็ขอให้คุณดูแลตัวเองตรวจสุขภาพ พบหมอพบแพทย์นะคะ ตามวาระตามโอกาสอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ตรวจให้ตรงกับที่แพทย์นัดเนาะ ก็ จะทำให้มีโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้นนะคะ เจอหมอดียาดีค่ะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ บางคนเนี่ยมีความเครียดนะคะ เกิดความเครียดเนี่ยทำให้นอนไม่หลับ พักผ่อนน้อย มีโอกาสที่บางท่านเนี่ย อาจจะเจ็บป่วยเป็นหวัด นอนพักผ่อน สามสี่ วัน หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ โรคหัวใจอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัยกับ ลีลาชีวิตของแต่ละท่านนะคะ ลองโน้มพลังงานไพ่ให้เข้ากับลีลาชีวิตของเราค่ะ บางท่านเนี่ย ได้รับข่าวดีได้รับเสนอข้อเสนอโอกาสดีๆเนี่ย มีความลังเลสงสัยจะไปหรือจะไม่ไปนะคะ เดี๋ยวเซนส์ของคุณนี่แหละค่ะจะตัดสินใจได้เองนะ ก็ นอกจากเรื่องโรคประจำตัวโรคที่กำเริบหรืออาจจะต้อง เป็นหวัดพักผ่อน สามสี่ วันแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนก็คือระวังสายตา ปวดคอบ่าไหล่หรือออฟฟิศซินโดรมนะคะในช่วงนี้เนาะบางท่านใช้คอมใช้โซเชียลเยอะก็จะมีอาการของคอบ่าไหล่หรือเจ็บตาตาไม่สู้แสงอะไรแบบนี้ได้ค่ะ บางท่านเนี่ยอยากให้ครอบครัวนะคะอุดมสมบูรณ์ สร้างงานสร้างเงินเพื่อครอบครัวนะคะในช่วงนี้ก็จะมีการเดินทาง ขยับขยายธุรกิจหรือจบจากธุรกิจเก่าไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่คุณทำได้ค่ะ ครูเชื่อมั่นว่าคนวันพฤหัสนะคะมีพลังที่กล้าแข็งนะคะคิดดีทำดีสิ่งดีๆตอบแทนคุณเสมอค่ะ นะ บางท่านเนี่ยถ้ามีญาติผู้ใหญ่นะคะที่ เจ็บป่วยหรือติดเตียงอยู่ในบ้านนะคะ ดูแลกันให้ใกล้ชิดสักนิดนึงนะคะ อยากให้ใส่ใจดูแลกันสักนิดนึง จากที่เคยดูแลดีอยู่แล้วก็ใกล้ชิดกันอีกนิดนะคะดูแลกันให้ดีขึ้น ถ้า มีอาการทรุดหรือเจ็บป่วยยังไง พาพบหมอพบแพทย์นะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน ค่ะ การงานการเงินความรัก ความรักเนี่ยนะคะ อืม อันนี้ลองสลับพลังงานดูนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นคู่ของคุณเนาะ พลังงานตรงนี้ คือคนนึงเนี่ย รู้สึกว่า ใช้ชีวิตแบบ ชิวๆสบายๆ ไม่ได้ใยดีคู่เนาะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คิดมาก วิตกกังวล นอนไม่หลับ อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วย ยุคนี้เป็นยุคของโลกไร้พรมแดนนะคะ คนมีคู่หรือคนมีความรักก็แล้วแต่ ครูไม่เชื่อว่าคนที่ มีใครสักคนอยู่ในใจจะไม่มีเวลาแม้แต่ ส่งไดเรกส่งข้อความสั้นๆให้กำลังใจกันนะ ถ้าเรายังมีกันอยู่ในใจ แต่ถ้าคิดจะจบกันก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังคิดว่ายังอยากอยู่ดูแลกันเนาะก็ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจให้กันนะ ทำให้ชีวิตมันชุ่มชื่นให้กำลังใจกันนะคะ หัวใจจากที่มันมีมีดคาเอาไว้เนี่ยก็ช่วยกันรักษาบาดแผลนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันดีขึ้นเนาะ แล้วก็คนวันพฤหัสในช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่ก็ แต่คุณไพ่ไม่ได้ออกมาบอกว่าคุณเนี่ย อืมจะนอกใจคู่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณแรงช่วงนี้ก็ ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ คนค้าคนขายช่วงนี้เสน่ห์ช่วยได้ อ่ากวักลูกค้าดึงดูดลูกค้าเข้ามาได้นะคะ สำหรับ คนโสดเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะคุณมีเสน่ห์ก็จะมีคนเข้ามาหาคุณหลากหลาย ทั้งคนวัยเดียวกัน คนอายุน้อยกว่า ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะ ที่เราจะได้พบเจอคนหลากหลาย ได้ลองทำความรู้จักได้พูดคุยนะคะ ยังไม่ได้มีไพ่ที่ออกมาบอกว่าเออมันจะมี อะไรที่มันจะ ปุ๊บปั๊บ รับโชคในเรื่องความรักนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่ว่าเราจะได้เจอคนใหม่ บางคนเจอจากการเดินทางก็ได้นะคะ ไปต่างประเทศ อ่าก็จะไปเจอ คนที่รู้จักหรือ คนที่เราสามารถมี ปฏิสัมพันธ์พูดคุยทำความรู้จัก อาจมีโอกาสได้ประสานงานร่วมงานกันได้ก็ได้นะคะ สำหรับคนบางคนที่บางบางท่านนะคะที่มีปัญหาเรื่อง เอกสารสัญญา หรือ เอ่อมีปัญหาทางด้านกฎหมายเนี่ยนะคะ อาจจะต้องมีการ สู้กันอีกรอบหนึ่งหรือตรวจเอกสารสัญญาอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไม่เป็นไปตามเป้าที่เราหวังเอาไว้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยื่นกู้การยื่นวีซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะต้องมีการทบทวนเอกสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม ด้านอื่นก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วค่ะ ครูน่าจะพูดครอบคลุมแล้วนะคะ ถ้าครูพูดวกวนฟังแล้วงงๆสักนิดนึง ลองทวนอีกรอบนึงนะคะ อาจจะ คือพูดไปตามไพ่อะค่ะ พลังงานมันไปยังไงก็ไปอย่างนั้น บางทีเราไม่ได้เรียบเรียงนะคะ ก็ขอให้คนวันพฤหัสโชคดีนะคะ คนที่ป่วยก็ขอให้หาย ขอให้พบเจอหมอดียาดี รับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ครูด้วยนะคะ เพื่อรับพลังงานดีๆร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะ